สวัสดีทุกคนนะคะ หัวเปียกมาก วันนี้เราจะมาทำ มันคือต้นขึ้นช่ายนะ คือเราได้ไปดู คลิป ของคนฝรั่งนะคะ คือช่วงเนี้ยเขาจะนิยมกินแบบต้นมันอะเอามาปั่นแล้วก็กิน เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เราแบบลดตัวบวมได้ แล้วก็เหมือนลดน้ำหนักถ่ายคล่องอะไม่รู้นะ แต่เราจะลองกินนะ คือปกติอะไม่ค่อยได้กินนะขึ้นช่ายแบบ แต่ว่าวันนี้จะมาลองกินดูนะคะ จะลองปั่นดู เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปล้างมาแล้วเนาะ ก็ ถึงตอนที่เราจะต้องหั่นค่ะ คือเรากินแต่ก้านนะ เพราะเขาบอกว่าให้เอาพวกใบอย่างเงี้ย เอาทิ้งให้หมด เราจะกินแต่ก้าน เพราะถ้าปั่นใบด้วยมันจะขมมาก ดูสิ หั่นเป็นท่อนๆนะ เครื่องปั่นมันจะได้ปั่นง่ายนะคะ แค่แบบตัดแต่ต้นมันก็รู้สึกเหม็นแล้วอะ อันนี้ก็ปั่นได้ ไม่ใช่ปั่น เอาออกมาได้แค่นี้นะคะ ที่ว่าเลือกใบออกไปแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ หยิบของพวกนี้ เทไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าให้อร่อย ต้องแบบเย็นๆ แต่ตอนนี้ก็คือเอาออกมาจากตู้เย็น แต่พอล้างมันก็หายเย็นละ แล้วก็มาเทน้ำเย็นไปเลย บางคนเขาก็ กินแบบสดๆแบบนี้ไม่ได้ เขาก็จะแบบใส่น้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองปั่นแบบนี้ดูก่อนนะ ว่ามันจะรสชาติยังไง แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆ ค่อยเติมเกลือ เติมมะนาว เติมน้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะคะ เริ่มที่จะเปิดเลย คิดว่าได้ที่แล้วนะคะ เราคิดว่า มันน่าจะละเอียดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดมดูนะว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไง มันก็กลิ่น ขึ้นช่ายเนาะ แบบผักเลยอะผัก เดี๋ยวเราลองชิมน้ำกันดู ก่อนที่เราจะกินนะคะ เราก็ต้องกรองก่อน กรองเลยจ้า คือกินแบบว่าสุดๆเลย สะเด็ดน้ำทุกหยด เดี๋ยวเรามาลองนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันก็น้ำอะเนาะ น้ำผัก มันก็ขมขมขมมันอะ เดี๋ยวเราลอง มาแบบ เติมมะนาวน้ำผึ้งแล้วก็เกลือนะคะ เผื่อมันจะอร่อย จากที่คิดว่าแบบมันจะลดบวมนะ กลายเป็นมันต้องนั่งปรุงอะไรแบบนี้ คือแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขากินได้แบบสดๆไม่ต้องปรุง มันจะดีมากๆนะคะ แต่เราก็แบบ วันแรกก่อนเราอาจจะแบบไม่ชินอะ ชิมก่อน นะคะ แล้วก็ คน มันน่าจะอร่อย เกลือไม่อยากใส่เลย เดี๋ยวเราใส่ไปนิดๆก็ได้ โอเค เกลือเนี่ยยิ่งทำให้บวมน้ำ แต่ ชิมแบบนี้ก่อนนิดนึง รสชาติดีขึ้น ใส่น้ำผึ้งอีก โอ้ รสชาติดีขึ้นนะคะ ถ้าเรากินติดต่อกันแบบ 9 วัน เขาบอกว่าพุงมันจะยุบมากเลยอะ แต่คือประเด็นว่าไม่ค่อยออกตลาด แล้วก็ไม่ค่อยออกไปซื้อผักไง นานๆทีได้กินอย่างเงี้ย จะกินติดต่อกันก็ไม่ได้ โอเค ถือว่าวันนี้ คือให้ดีอะ เราปั่นน้ำใส่ไปเยอะๆก็ได้นะ มันจะได้เหมือนเจือจางของน้ำผักอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าเราแบบ มันก็ถือว่าเราได้กินในปริมาณที่เยอะนะ ถ้าเราทำได้แบบเยอะๆอย่างนี้นะ แบบ โอ้ จะรู้สึกดีมากเพราะมันเป็นน้ำผัก คิดว่ากินได้แหละ ถ้ามีเวลาว่างให้ทุกคนนะคะ ลองซื้อผักนี้มากินดูนะคะ เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ แมคโครตลาดนัดก็แล้วแต่ ลองมาซื้อกินดูนะจ๊ะ